สวัสดีช่องน้องมุกแซแหน่นะคะ วันนี้มุกจะจะมาตำพริกนะคะทำแจ่วค่ะ ให้ทุกคนดูนะคะ อันนี้คือการตำนะคะ
ตอนแรกอะสอบได้ซื้อแน่แน่ อ่าปูสองตัวพี่ให้แกสี่ร้อยห้าสิบ กับ ห้าร้อยโอ๊ยตอน
อ่า เห็นยังคะ เห็นยังคะ อันนี้เราจะตำแจ่วกินกับกับอะไรนะคะพี่เอ็ม กับนึ่งปลาขอนะคะ แม่นบอกภาษาไทยเขาเอิ้นปลาขอบอก กับนึ่งปลาช่อนนะคะ <laughs> ดูเสียงตำนะคะ ก็รู้น่าจะเป็นผีบ้านผีเรือนนะคะ ไม่ใช่แม่สีเรือนนะคะ จงหัวไว้ให้หน่อย อยากกินหัว
ตำไป
หัวอะไร
หัวกุ้ง
หัวหมา
<laughs> พี่เอ็มอย่าสิบแปดบวกสิไลฟ์สดอยู่ เออ ไม่ลง YouTube อยู่
ไปกินดู ไปกินดู
อันนี้เชฟนะคะ เอาลงช่อง YouTube แฟนคลับ เอฟ ซี ติดตามด้วยนะคะ
แกกินอะไร จะใส่เด้อ
อืม
พอแล้วมั้ง
ตามด้วยมะเขือเทศนะคะ <laughs> พวกหาข่อยไม่เคยฝุ่งสารเด้อ ข่อยแค่บ้าไปเลย โอ้ยมันบัง นี่เสร็จแล้วจ้า แจ่วฝีมือมุก มุกตำค่ะ แต่มุกไม่ได้ปรุง ผักนะคะ ผักที่กินกับปลาแล้วก็แจ่วนะคะ เก็บมาจากหลังร้านค่ะ เป็นแบบว่าปลูกเองค่ะ ปลอดสาร ปลอดสารพิษนะคะ